สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปเลขเด่นบนนะคะ สูตรใหม่เป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สถิติย้อนหลัง เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกสามเก้าห้านะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ เก้าสองนะคะ เข้าที่เก้า เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ เลขเด่นนะคะเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบ เลขเด่นนะคะหก เก้านะคะ เข้าที่หกหลักหน่วย เลขเด่นนะคะ ห้าแปดนะคะ เข้าที่แปด หลักสิบ เลขเด่นนะคะเก้าสองนะคะ เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ สถิติย้อนหลังสูตรนี้นะคะเพิ่งเดินได้ห้างวด ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ สูตรนี้นะคะเดินที่ตัวแรก งวดถัดมาเดินที่ตัวที่สองนะคะ งวดถัดมานะคะ กลับมาเดินที่ตัวแรกนะคะ แล้วก็ กลับมาเดินที่ตัวที่สองนะคะ แล้วก็กลับมาเดินที่ ตัวแรกแถวแรกนะคะ อันนี้แอดขยายเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะคะ วิธีคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ วิธีคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ศูนย์นะคะ บวก เก้านะคะ ศูนย์บวกเก้านะคะได้เก้า เก้าบวกสามนะคะ คงที่นะคะได้สิบสอง ใช้สองนะคะ เลขที่ออกนะคะ สามเก้าห้า เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ สี่นะคะ บวกสาม สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะได้สิบใช้ศูนย์นะคะ เลขที่ออก หก ศูนย์ สามนะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบ เจ็ดนะคะ บวกเก้า ได้สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกสามนะคะได้เก้า เลขที่ออกนะคะ หก สอง หก เข้าที่หกหลักหน่วยนะคะ เจ็ดบวก แปดนะคะ ได้สิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด เลขที่ออกนะคะ สี่ แปด หนึ่ง เข้าที่แปดนะคะ เก้านะคะ บวกศูนย์ ได้ เก้านะคะ เก้าบวกสามได้สิบสอง เลขเด่นคือเก้าแล้วก็สองนะคะ เลขที่ออกคือ ห้า เก้า แปดนะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบ เจ็ดนะคะ บวกเก้า ได้สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรก หกบวกสามนะคะ ได้เก้า เลขเด่นนะคะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะ เด่นหกแล้วก็เก้านะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ